สวัสดีครับผมวันนี้พี่บิ๊กมาแจกสูตรไอติมขนุนกะทินะครับจะทำไว้กินเองที่บ้านหรือจะทำไว้ขายก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับสูตรนี้หอมหวานกลมกล่อมมากๆเลยครับวันนี้คำนวณต้นทุนให้ด้วยครับผมก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับขั้นตอนแรกให้เรานำขนุนนะครับมาหั่นเป็นเส้นก่อนเลยนะครับความยาวของเส้นก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับวันนี้พี่ใช้ขนุนทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมนะครับพี่บิ๊กซื้อมาจากตลาดยี่สิบบาทนะครับใช้ครึ่งหนึ่งนะครับผม เมื่อหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พักไว้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปสองช้อนโต๊ะนะครับแป้งข้าวโพดจะช่วยให้ไอติมของเราละลายช้าลงนะครับและจะทำให้เนื้อไอติมของเรามีความเหนืดๆนะครับเวลาที่เรากัดเข้าไปก็จะไม่แข็งมากจนเกินไปครับผมจากนั้นนะครับก็ใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตรครับ คนให้แป้งข้าวโพดละลายดีเลยนะครับ เมื่อแป้งข้าวโพดละลายดีแล้วนะครับเราก็ใส่หัวกะทินะครับห้าร้อยมิลลิลิตรครับ ตามด้วยนมข้นจืดนะครับหนึ่งร้อยมิลลิลิตรครับ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะครับครึ่งช้อนชา จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับต่อมานะครับเราก็จะนำส่วนผสมของเรามาต้มนะครับในการต้มให้เพื่อนๆใช้ไฟกลางนะครับ เราจะใส่เนื้อขนุนลงไปก่อนเลยนะครับเพื่อที่จะทำให้ตัวของน้ำกะทิที่เราต้มมาเนี่ยมีกลิ่นหอมของขนุนมากขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆหมั่นคนไปเรื่อยนะครับถ้าเกิดว่าไม่คนจะทำให้แป้งข้าวโพดติดก้นกระทะแล้วก็ไหม้ได้นะครับผมคนต่อไปจนกว่าส่วนผสมของเราจะเดือดนะครับ เมื่อส่วนผสมของเราเดือดแล้วนะครับก็ปิดเตาลงได้เลยครับ จากนั้นก็ใส่นมข้นหวานนะครับยี่สิบมิลลิลิตร ตามด้วยเกลือหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับผม ตามด้วยน้ำตาลทรายขาวนะครับวันนี้พี่บิ๊กใส่เก้าช้อนโต๊ะความหวานสามารถปรับเพิ่มรสได้นะครับ หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมของเราเข้ากันดีเลยครับ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็นำมากรองสักหนึ่งรอบนะครับเราจะแยกตัวเนื้อของขนุนออกมานะครับผม จากนั้นครับก็พักไว้ให้ส่วนผสมของเราอุ่นตัวหรือว่าเย็นตัวนะครับก่อนที่จะนำไปเทใส่พิมพ์ไอติมครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำเนื้อขนุนของเราใส่ลงไปในพิมพ์ไอติมให้ครบเลยครับผม ปริมาณก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับใส่มากใส่น้อยนะครับ หลังจากนั้นก็นำส่วนผสมที่อุ่นตัวแล้วนะครับเทลงไปในพิมพ์ไอติมเลยครับเทให้ครบทุกช่องเลยครับ เมื่อครบแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ากะทิเรายังเหลืออยู่เราก็ใส่เนื้อขนุนที่เหลือลงไปครับ ตามด้วยกะทิที่เหลือนะครับใส่ลงไปอีกรอบหนึ่งครับ วันนี้จะได้ทั้งหมดเก้าแท่งด้วยกันนะครับหลังจากนั้นก็นำตะเกียบมาคนๆหน่อยนะครับให้ตัวของกะทิตกลงไปข้างล่างได้อย่างเต็มที่นะครับผม นำฝามาปิดให้เรียบร้อยเลยครับ นำไม้ไอติมมาเสียบให้ครบทุกช่องเลยครับ เมื่อเสียบครบแล้วนะครับ เราก็จะนำไปแช่ในช่องฟรีซนะครับ ในการแช่ช่องฟรีซให้เพื่อนๆแช่ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับผม หรือจนกว่าไอติมของเราจะแข็งตัวนะครับ ใครจะแช่ค้างคืนก็ได้นะครับ เมื่อเวลาผ่านไป เราก็นำพิมพ์ไอติมออกมาจากช่องฟรีซได้เลยครับ เปิดฝาออกครับ ดึงดึงบิดบิดนะครับผมให้ตัวพิมพ์ไอติมแยกออกมาจากตัวแท่งของไอติมนะครับ หรือใครจะนำไปผ่านน้ำก็ได้นะครับผม จากนั้นก็ดึงไอติมขนุนกะทิของเราออกมาให้ครบเลยครับ ถ้าใครทำกินก็นำไปกินได้เลยนะครับผม แต่ว่าถ้าใครจะทำขายก็หาถุงพลาสติกครับ ขนาด สามคูณห้า นิ้วแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ไอติมขนุนกะทิของเราลงไปแบบนี้เลยครับผม เวลาทำก็ทำไปเร็วหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ไอติมของเราละลายนะครับ ทำให้ครบเลยนะครับ ใครจะหาสติกเกอร์มาติดก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกินด้วยกันนะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงครับ นี่เลยพี่บิ๊กก็ได้กินแล้วนะครับ รสชาตินี่คือหอมขนุนหอมกลิ่นกะทิ รสชาติลงตัวมากๆนะครับ หอมหวานมันกลมกล่อมมากๆเลยครับ เรามาลองคำนวณต้นทุนกันนะครับ ว่าตกแท่งละเท่าไหร่นะครับ ต้นทุนรวมโดยประมาณนะครับ จะตกอยู่ที่ ห้าสิบหกบาทจุดสี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ เราได้ไอติมทั้งหมด เก้า แท่ง เพราะฉะนั้นจะตกแท่งละ หกบาทจุดยี่สิบเจ็ด สตางค์นะครับ ราคานี้ยังไม่รวม ค่าน้ำค่าไฟค่าอื่นๆนะครับ ราคาที่ควรขายควรขายอยู่ที่ สิบสอง บาทถึง สิบห้า บาทนะครับ หรือใครจะขายมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเอากำไรมากเอากำไรน้อยนะครับผม เพื่อนๆก็ลองนำสูตรนี้ไปทำตามได้เลยนะครับ จะทำไว้กินที่บ้านให้ครอบครัว หรือทำไว้ให้เด็กๆที่บ้านก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หรือใครอยากลองนำไปทำขายประกอบรายได้เสริมก็สามารถทำได้เช่นกันครับผม ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่บิ๊กด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ